สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ ผมยังเข้าตรงเกาะมันดีฟตรงนี้ไม่ได้นะครับพลังมันต้องค่าทนทานกระแสคลื่น สองร้อยยี่สิบห้า นะ แล้วก็มันมีตัวนี้นะครับโจรสลัดหัวเขียวหัวเหลืองเออเลเวลยี่สิบสองนะน่าจะประมาณ เจ็ดแสน ขึ้นละโอเคเลยแล้วมันจะให้อะไรอ่ะเนี่ยอ่าให้ใบทองเลยนะครับให้ตั๋วใบทองแต่เขาเรียกว่าคูเลนดัมนะครับโอเคเลยแล้วก็มันมีตัวนี้ด้วยนะ Return โทมัสทิวอ่าถ้ายังเข้าไม่ได้ก็ไม่สามารถไปตีมันได้นะครับ <laughs> ก็ลองดูนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยให้ตั๋วใบทองนะเนี่ยเรียกเรียกง่ายๆนะครับเลเวลยี่สิบสามนะเนี่ยเรือยี่สิบสามเหรอนี่เรือยี่สิบสองนี่เรือยี่สิบสามนะเรือยี่สิบสามให้อะไรเนี่ยตั๋วใบทองเหมือนกันนะครับโอ้โหเฮน่าจะพลังล้านนะเนี่ยเรือเรือยี่สิบสามเนี่ยยังเข้าไม่ได้แต่มันโผล่มาแบบนี้ถ้าเราไปเรียบเรียบขอบขอบแล้วไปสู้กับมันก็ลองดูนะครับเผื่อมันโผล่มาจากแนวแนวขอบมามาเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีโอกาสจะเอสู้กับมันได้เลยนะครับโอเค <laughs> ก็มาบอกกล่าวกับท่านผู้ชมไว้เผื่อสนใจมาผู้เล่นผู้ชมนะมาสู้กับมันนะครับผมยังไม่มีโอกาสเลยต้องไปทำอย่างอื่นละ <laughs> นิดนึงครับท่านผู้ชมผมมาเจออ่าหัวเหลืองมันโผล่มาตรงนี้ระดับสิบเจ็ด สิบแปดน่าจะสู้ได้นะครับเอาหายไปแล้วแสดงว่ามีคนตีมันโอเคเลยช้าไปแล้วเพื่อน <laughs> มีคนแย่งไปแล้วเหรอหรือมันผุดๆโผล่ๆลงไปดูใกล้ๆหน่อยไม่มีนี่อ่าไงมีคนตีแล้วครับนี่เสียใจด้วยเออเสียใจด้วยเพื่อนเขาแย่งไปแล้วเขาแย่งไปแล้วโอเคนะครับนี่ก็มีคนรู้กันก็มาแย่งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะผมเห็นแล้วตรงระหว่างนี้นี่อินเดียนะครับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่มันจะมีขึ้นมามีคนแย่งกันจับจองที่ตีเลยโผล่ขึ้นมาก็ตีเลยโอเคครับก็เป็นข้อมูลเอาไว้นะครับ <laughs> โอเคมีขาประจำตีพวกนี้อยู่แล้ว